เป็นเวลากว่า 80 ปีที่วิทยาลัยพยาบาลแห่งนี้ได้ถือกำเนิดขึ้น และมีพัฒนาการมาโดยลำดับ นับตั้งแต่มีการจัดตั้งเป็นโรงเรียนผดุงครรภ์แห่งแรกในประเทศไทย เมื่อปีพุทธศักราช 2475 ที่นี่ วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนี นพรัตน์วชิระ สังกัดสถาบันพระบรมราชชนก กระทรวงสาธารณสุข สถาบันสมทบมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ จุดเริ่มต้นความฝันของพวกเรา นิสิตพยาบาล ชีวิตนิสิตปีหนึ่งของเราเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและรอยยิ้ม ท่ามกลางการต้อนรับอย่างอบอุ่นของรุ่นพี่ และการไหว้ก็เป็นอีกหนึ่งเอกลักษณ์ที่พวกเราชาวนพรัตน์วชิระยึดถือกันมาอย่างยาวนาน เราได้เรียนวิชาพื้นฐานทางวิทยาศาสตร์ ที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ วิทยาเขตบางเขน และวิทยาลัยแพทยศาสตร์พระมงกุฎเกล้า ได้ศึกษาความรู้ใหม่ๆ ได้ทำความรู้จักกับเพื่อนใหม่ และในบางรายวิชาก็ได้เรียนที่วิทยาลัยของเรา ได้ร่วมเรียนและทำกิจกรรมกับเพื่อนๆ เราอยู่รวมกันอย่างเป็นครอบครัว อาจารย์และพี่ๆ คอยให้คำแนะนำในด้านการเรียนวิชาต่างๆ พิธีที่พวกเรานิสิตชั้นปีที่ 1 ทุกคนภาคภูมิใจคือ พิธีรับช่อราชพฤกษ์ พิธีที่เปรียบเสมือนก้าวแรกสู่การเป็นส่วนหนึ่งของวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีนพรัตน์วชิระ และพิธีที่พวกเราทุกคนรอคอย นั่นก็คือ พิธีประดับหมวก เครื่องหมายแสดงชั้นปี และพิธีประทีปปณิธาน หมวกและตะเกียงที่เราได้รับ คือสิ่งที่บ่งบอกให้เราได้ก้าวสู่วิชาชีพพยาบาลอย่างเต็มตัว ทุกๆก้าวเป็นการเดินทางที่มีความมั่นคง และมั่นใจได้ว่าความฝันของเราที่จะเป็นบุคลากรทางการพยาบาลที่มีความรู้ ความสามารถ จะกลายเป็นจริง นั่นคือความภาคภูมิใจของนิสิตวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีนพรัตน์วชิระ เราได้ทำงานที่มีคุณค่า มีรายได้เลี้ยงตนเองและครอบครัว มีทักษะในการดูแลสุขภาพของตนเองและคนที่เรารัก พร้อมทั้งช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ไปพร้อมๆกัน ดังปณิธานของสมเด็จย่า